On behalf of Air Asia, Captain Kitti and Captain Suwapit and the rest of the cabin crew, we would like to thank you very much for traveling with us today. It was our pleasure to have you on board, and we are looking forward to welcoming you again very soon. If you need any assistance upon arrival, please contact our ground staff. Thank you for choosing Air Asia and have a great day in Bangkok. ท่านผู้มีเกียรติครับ เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิกรุงเทพประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เวลาท้องถิ่นขณะนี้คือ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาที ซึ่งเวลาจะช้ากว่าประเทศญี่ปุ่น สอง ชั่วโมงครับ อุณหภูมิภาคพื้นดินขณะนี้ สามสิบสาม องศาเซลเซียส และเพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่และปิดโทรศัพท์มือถือ จนกว่าสัญญาณที่รัดเข็มขัดจะดับลงและเครื่องบินได้จอดสนิท โปรดใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะ และตรวจนับสิ่งของรวมถึงเอกสารการเดินทางของท่านให้เรียบร้อย ก่อนที่ลงจากเครื่องบินครับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือเมื่อถึงอาคารผู้โดยสารกรุณาติดต่อพนักงานภาคพื้นของเราครับ
เขาบอกให้
ในนามของสายการบินแอร์เอเชียกัปตันกิติและกัปตันสุวพิษ
วิ่งมาได้แล้วเครื่องบินไปแล้ว
และพนักงานต้อนรับทุกคน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ใช้บริการกับเราในวันนี้ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้อนรับทุกท่านในโอกาสถัดไป ที่ Air Asia เราใส่ใจมากกว่าที่เห็น เพราะทุกคนคือคนสำคัญครับ
เดี๋ยวรอเขาไปลงก่อนก็ได้
สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ